รู้ว่าหลายคนเนี่ยอยากจะจริงจังกับการแต่งหน้าตาม Personal Color ตัวเอง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช่ไหมครับกัสบอกเลยว่าสิ่งเนี้ยช่วยได้เยอะมากกด save คลิปนี้แล้วไปดูกันเลยครับ และสิ่งนั้นนะครับก็คือ balm stick เนี่ยแหละครับทุกคน เพราะว่าอันดับแรกเลยนะครับ งานสีที่บริเวณในการทากว้างที่สุด และเป็นสิ่งที่คนจากข้างนอกเนี่ยมองเห็นเราได้มากที่สุดเนี่ยก็คือแก้ม ดังนั้นแก้มเนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และสาเหตุที่กัสแนะนำให้ใช้ balm stick เนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าใช้แล้วอะครับมันสวยฉ่ำเป็นธรรมชาติ ไม่ได้แบบแน่น ๆ เหมือนเวลาที่เราทา blush แบบฝุ่นนึกออกไหมเนี่ยเห็นปะคือมันเป็น feel เหมือนแบบผิวเรามันเป็นสีนี้ขึ้นมาเองอะข้างนี้ไม่ได้ทา ข้างนี้ทา เห็นปะสวยมาก ซึ่งถ้าใครอยากลองใช้สักอันนะก็จะแนะนำเป็นของ Hince ครับ คือเขาเหมือนเป็นแบรนด์ที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะคือเขาทำดีมากอะและเหนือสิ่งอื่นใดเหตุผลจริง ๆ ก็คือเขามีเฉดครบทุก undertone อย่างอันเนี้ยสี Cherry Pink นะครับก็คือเหมาะสำหรับคน cool tone เนาะส่วน warm tone นะครับผมก็จะมีสีนี้ชื่อสีว่า Tender Room ซึ่งเป็นสีที่กัสใช้อยู่อันนี้นี่เลย เพราะว่ากัสเป็นคนที่แบบผิวออก warm warm นิดนึงนั่นเอง แล้วก็มีสี clear ด้วยนะครับเป็นสีที่ใช้ได้กับทุกเฉดสีผิวเลย เห็นปะครบไหมเลือกตาม undertone หรือว่า Personal Color ของตัวเองได้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้อะครับก็จะแนะนำว่าเราจะไม่เอามาถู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 บนแก้มตรงๆแบบนี้ เพราะว่าเทคนิคที่ถูกต้องนะครับก็คือแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเอามา warm ที่หลังมือก่อน จากนั้นใช้พัฟเล็กๆอะครับเก็บผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับก็แตะเบาๆนะครับบริเวณจุดที่เราต้องการ มันก็จะได้เป็นความผิวฉ่ำขึ้นมาแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่พอใจอีกนะอ่ะ warm ที่หลังมืออย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วใช้นิ้วเราเลยก็ได้ครับ เก็บผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แล้วก็เอามา tap ที่ผิวเลย tap นะครับไม่ถูนะ ผิวมันก็จะดู glow ใสนะครับแล้วก็ไม่เป็นคราบรองพื้นไม่หลุดนั่นเองทุก